โอเค ใน ขั้นตอนทั้งหมด สี่ รูปย่อย นะครับ A B C D ในหน้าสไลด์นี้ นะเราก็จะเริ่มต้นที่สถานะ A ที่รูป A นะครับก็คือเริ่มต้น นะเราจะสมมุติว่า cache มันว่างเปล่าและ ถ้าเราจำได้ในการทดลองที่สิบ นะครับ valid bit จะเป็นศูนย์หมด นะ valid bit ของ cache ทุกตำแหน่งจะเป็นศูนย์หมดนะครับและใน รูปที่ B รูปนี้ พี ซี จะเริ่มต้นที่ address ศูนย์ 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 ตรงนี้ก็คือ offset นะ ความหมายก็คืออะไรความหมายก็คือ ใน ใน cache ที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นี้ และ และ memory ที่ตำแหน่งศูนย์ สอง ศูนย์ และตำแหน่งศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์โทษ นะ มันจะมาแย่ง cache ตำแหน่งนี้เดียวกัน พอจะนึกภาพออกไหม นะเรามี cache ตำแหน่งถัดไปก็คือศูนย์ ศูนย์ สี่ memory ที่ตำแหน่งศูนย์ สอง สี่ ก็จะมาใช้ cache ตำแหน่งนี้ และ memory ที่ตำแหน่งศูนย์ สี่ สี่ ก็มาใช้ cache ตำแหน่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ พี ซี มันชี้มาที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อ cache มันว่างเปล่า valid bit เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเกิดอะไรครับ เกิดอาการ miss นะเราจึง copy นะ คำสั่ง ไปวางไว้ใน cache ที่ตำแหน่งศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ และเปลี่ยน valid bit ให้กลายเป็นหนึ่ง นะครับนี่ก็คือ ภาพที่ B boy นะหลังจากนั้น พี ซี เท่ากับ พี ซี บวกสี่ก็จะชี้มาที่ address ที่ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะหลักการเหมือนเดิมก็คือเราจะกลับไปดูที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ว่า valid bit เป็นศูนย์ ก็เกิดอาการ miss อีกแล้ว นะครับเราก็ copy นะคำสั่งแล้วก็เปลี่ยน valid bit ให้กลายเป็น หนึ่งที่เหลือเป็น ศูนย์เหมือนเดิม นะครับ นะ พี ซี ก็จะย้ายมาที่ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์แปด ในรูป D-dog นะครับ นะ เหมือนเดิมครับก็คือ valid bit ยังเป็นศูนย์ก็ copy คำสั่งมาวาง แล้วก็ส่งไปให้ ซี พี ยู ในเวลาเดียวกัน เพื่อ fetch decode และ execute นะครับ เมื่อ execute เสร็จแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ B L adder B L adder P C จะย้ายไปที่ โทษ P C จะย้ายไปที่ตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งของฟังก์ชัน adder นะครับ เจ้า label ที่ชื่อว่า adder ตัวนี้จะถูกแปลงเป็นหมายเลข ที่แท้จริงใน memory นะครับ นะซึ่งจะตรงกับ offset ที่ ศูนย์สามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อใน หน้าถัดไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อก็คือ เรา เปลี่ยน valid bit ตรงนี้ให้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งที่เหลือเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 นะครับ และเราเห็นว่าตำแหน่งที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ มันก็จะมาตรงกับ cache ตำแหน่งนี้ ซึ่ง valid bit ยังเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น ใน ขั้นตอนถัดไปก็คือเมื่อ พี ซี ชี้มาที่ตำแหน่งนี้ มันก็มันก็จะเกิดอาการ miss เกิดขึ้น นะครับ แล้วเราก็ทำการ copy ไปวางแล้วเปลี่ยน valid bit ให้เป็นหนึ่ง นะ ตรงนี้ เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์นะครับ valid bit นะหลังจากนั้น พี ซี เท่ากับ พี ซี บวก สี่ ก็จะชี้มาที่ offset ที่ ศูนย์ สาม สี่ นะครับนะแต่เหมือนเดิมครับตำแหน่งที่ ศูนย์ สาม สี่ มันยังเป็น invalid ก็คือเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเกิดการ miss อีกแล้ว นะครับ แล้ว cache ก็จะ copy ข้อมูลนี้ลงมาใส่แล้วเปลี่ยน valid bit ให้กลายเป็นหนึ่ง โอเคนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ บี เอ็กซ์ แอล อาร์ มันก็จะ return กลับมาทำคำสั่งถัดไป นะ ก็คือ memory ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะ ถ้าเราจำได้ก็คือตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เห็นไหมครับ valid bit ยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะฉะนั้น เกิดอาการ miss เกิดขึ้น ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นหนึ่ง แล้วก็ copy คำสั่งมาวาง นะครับ miss อีกรอบ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว compare อาร์ ศูนย์ กับ สิบ นะครับนะเมื่อทำการ execute เสร็จแล้ว พี ซี บวก สี่ ก็จะชี้มาที่ตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ใน cache ก็คือตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ valid bit เป็นหนึ่งแล้ว เกิดอะไรขึ้น มันคือคำสั่ง add อาร์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มันไม่ใช่คำสั่ง บี แอล ที loop เห็นไหม cache มันแย่งกัน มันแย่งที่เดียวกัน นั้นเราจะแยกมันด้วยอะไรครับ เมื่อมันเกิดการแย่งกัน มันจะต้องมีส่วนที่เราเรียกว่า tag จำได้ไหมในการทดลองที่สิบ ผมทำการทดลองเริ่มต้นให้ cache กับ memory มีขนาดเท่ากัน มี tag เข้ามาปนไหม ไม่มี แต่เมื่อ memory มีขนาดใหญ่ขึ้น cache ขนาดเท่าเดิม มันจึงเกิดคอลัมน์ tag ขึ้นมาในการเปรียบเทียบนะครับนั้นลักษณะเดียวกันก็คือ ถึงแม้ว่า valid bit ตรงนี้จะเป็นหนึ่งแต่ tag มันจะไม่ตรงนะครับ เมื่อ tag ไม่ตรงเราก็จะรู้แล้วว่ามันเกิดการ miss นะครับนะเราก็จะ copy คำสั่งนี้ไปวาง แล้วก็ส่งคำสั่งนี้ไปให้ ซี พี ยู decode และ execute นะครับนั้นมันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของคำสั่งนี้ว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ถ้าเป็นจริง เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเป็นจริงก็คือ พี ซี จะกลับมาชี้ที่ตรงนี้ ก็คือตรงนี้จะตรงกับ label ที่เราชื่อว่า loop นะคำสั่งที่ตำแหน่ง ศูนย์ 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 อันนี้คือรูปถัดไปแล้วนะ แต่ผมไม่จำเป็นต้องวาด เพราะว่ามันวนซ้ำแล้ว ก็คือ พี ซี จะมาชี้ที่ตรงนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ คำสั่งใน Memory กับคำสั่งใน Cache ตรงกันใช่ไหมอ่า นั่นก็คือเกิดอาการ hit นะครับ แต่ฮาร์ดแวร์ไม่มีตาเหมือนมนุษย์ นั้นมันจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นคำสั่งเดียวกัน ก็คือต้องดูที่ tag นะนั้นตำแหน่งที่เก็บ tag ตรงนี้กับ tag ที่ได้จากการคำนวณเนี่ยมันตรงกัน มันก็เกิดอาการฮิต แล้วก็คำสั่งถัดไปก็จะฮิตอีก คำสั่งถัดไปก็จะฮิตอีกนะครับนะจนกระโดดไปที่ บี แอล adder บี แอล adder มันกระโดดมาตรงนี้ เห็นไหมว่าตำแหน่งที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เนี่ย มันไม่ใช่คำสั่ง add ตัวนี้ งั้น มันก็จะเกิดอาการ miss นะครับ นะเราจะเห็นว่ากลไกการทำงานของ cache ชนิด direct map เนี่ย มันง่ายมาก นะครับ แต่มันทำไม มันเกิดการชนกัน เข้าใจคำว่าชนกัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า conflict มันเกิดการชนกัน นะครับนะมันแย่งที่กัน นะ อ่ามันแย่งที่กัน นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ Cache Direct Map จึง นิยม น้อย แล้วเอาคอนเซปต์ของ Direct Map ไปสร้างให้ฉลาดขึ้นเป็น Set Associative นะครับ ให้กลายเป็น Cache ชนิด Set Associative ซึ่งเราจะพูดในสไลด์ถัดไป โอเคนะครับ